ชอบอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยครับ ความแฟนตาซี
ชอบเรื่องลี้ลับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ทีนี้หนูไม่อยากทำอะไรที่มันน่ากลัว
มันน่าสนใจมันรู้สึกแบบคนเรามันไม่ได้แบบนิยามได้ง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
วงการศิลปะของไทยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ผลงานบางชิ้นนี่มีมูลค่าทางการตลาดสูงขึ้นเกือบ 10 เท่าเลย โดยเฉพาะผลงานด้านภาพวาดและอาร์ตทอยของเล่นสะสมที่ตอนนี้กลายเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ไปแล้วครับ วันนี้ KMITL Expert จะพาไปดูผลงานศิลปะของน้องๆ พระจอมเกล้าลาดกระบัง ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร จะมีผลงานอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอนัญญาคงทองค่ะ thesis ของหนูเนี่ยมันจะ อยู่ในภายใต้ชื่อ ภาพสภาวะจิตใจที่ซับซ้อนของมนุษย์ค่ะมันเริ่มมาจากแบบบทสนทนาธรรมดาธรรมดาของแบบในกลุ่มเพื่อนนะคะว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นคนยังไง เราเป็นคนยังไง เพื่อนมองเราเป็นคนยังไง ก็คือ thesis ของหนูเนี่ยจะเอาพฤติกรรม และก็อาการต่างๆของมนุษย์ที่น่าสนใจอะค่ะ เอามาทำเป็นงานค่ะ
ชื่อธนายุทธบุภาวาสนะครับ ผลงาน ทั้งหมดทั้ง 3 ตัวนี้จะชื่อว่า Death ครับได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่าวันสิ้นโลกในคัมภีร์ไบเบิลครับ จะมีการกล่าวถึง สี่จตุราชา มันน่าจะ touch คนดูได้มากกว่า น่าจะจับต้องง่ายมากกว่าคนจะไปเปิดอ่านไบเบิล
ชื่อนางสาววลิศราพันธุมจินดาค่ะ คือเหมือนหนูอ่ะชอบเรื่องลี้ลับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยหนูไม่อยากทำอะไรที่มันน่ากลัว เราไป research มาจนเจอแบบว่าเรื่องแม่ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วหนูแบบรู้สึกว่าหลายๆคนมีความเชื่อว่าแม่ซื้อจะน่ากลัวใช่ไหมคะ ที่หนูไปเจอมาแบบเขาไม่ได้มีความน่ากลัว เขาเป็นเทวดาค่ะ ท่านเป็นเทวดา หนูอยากให้แบบเด็กๆรู้สึกว่าเอ้ยเรามีเทวดาที่น่ารักปกป้องเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
โดยเอกลักษณ์ต่างๆนี่ก็คืออิงมาจากตัวไบเบิลเลยครับ ม้าก็จะเป็นม้าสีเขียวซีดหรือสีกระเรียว ก็เลยมา adapt กับตัวคนเปลี่ยนเป็นสีผิวแทนเป็นสีม้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ก็เปลี่ยนมีความคล้ายคลึงกับสุนัขสามหัว สัตว์ในตำนานอย่างเซเบรัส อย่างตัวนี้ก็เป็นกริฟฟอนก็เป็นสัตว์ในตำนานเหมือนกันสองชิ้นนี้ก็เป็นชื่อของมันด้วยครับในภายในเซตของชื่อเดท
ภาพนี้หนูจะสื่อถึงพฤติกรรมของคนที่มีอีโก้สูงค่ะ อันนี้เป็น character ของหนูค่ะ ชื่อน้องซนค่ะ รับบทเป็นพระราชา แล้วก็สร้างอาณาจักรของตัวเอง ภาพนี้หนูจะสื่อถึงพฤติกรรม love bombing ค่ะ คนที่รักง่ายแล้วก็หน่ายเร็ว มีคนปาระเบิดความรักมา พอความรักมันหมดไปมันก็เหมือนแบบระเบิดหมดเวลาค่ะ แล้วก็คนก็เลยแบบเจ็บปวดเลยภาพสุดท้าย dissociate identity disorder ค่ะ โรคหลายอัตลักษณ์สร้างอัตลักษณ์หลาย ๆ อย่างขึ้นมา ปกป้องตัวเองให้หนีออกจากเหตุการณ์ที่มัน กระทบกระเทือนกับจิตใจรุนแรงค่ะ คือมันก็มีความหมายของมัน แต่ว่าหนูก็เปิดกว้างให้คนที่เข้ามาชม อยากให้งานมันเป็นสื่อกลางให้คนมา discuss กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะเป็นแม่ซื้อประจำวันจันทร์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแม่ซื้อประจำวันพุธทำมาทั้งหมด 4 ตัวค่ะ มีเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ ซึ่งแต่ละวันจะเป็นสัตว์ประจำวันที่แตกต่างกัน วันจันทร์จะเป็นม้า อังคารเป็นควาย วันพุธเป็นช้าง พฤหัสเป็นกวาง คู่สีเป็นคู่สีของประจำวันด้วยค่ะต้นแบบมันจะมีต้นแบบอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ จากวัดโพ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ก็เลยอยาก redesign ใหม่ให้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ด้วยความที่หนูว่าชอบของเล่นด้วยเป็นทุนเดิมหนูก็เลยอยากที่จะมี toy เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเลือกที่จะทำเป็น toy แล้วก็ทำเป็น 3D Print ค่ะ
ปัญหามีเยอะมากค่ะ แต่ปัญหาที่หนักที่สุดในช่วงทำงานก็คือ process ของการทำสเก็ตเพราะว่าเราจะต้องหาข้อมูลเยอะ แล้วก็กลั่นกรองมันออกมาอีก แล้วก็จะต้องเอาข้อมูลนั้นอะออกมาเป็นภาพให้ผู้ชมอะได้เข้าใจมากที่สุด แต่ว่ามันก็โชคดีที่ว่าแบบอาจารย์ที่เนี่ยเขาแบบให้คำแนะนำเราดีมากๆ แล้วก็ได้งานที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
อย่างแรกคือออกแบบก่อน ก็ต้องสร้าง character ให้ผ่านทางอาจารย์ก่อน ตัวละอย่างต่ำ5สเก็ตพอออกแบบแล้วเราได้แบบแล้วเราก็ทำโครงขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้ดินโพลิเมอร์เนี่ย ค่อยๆปั้นค่อยๆทำมาทีละส่วนทีละส่วนจนจบที่ลงสีครับ ยากที่สุดน่าจะแข่งกับเวลา เพราะว่าเก็บ detail มากๆ ไม่ได้แบบไม่ค่อยชอบปล่อยผ่านเท่าไหร่แต่อาจารย์ก็พยายามบีบตลอดให้มันต้องทันเวลานะ
ยากง่ายเหรอคะหนูรู้สึกว่าตรงนี้ปัญหาเรื่อง material นิดนึงค่ะ มันค่อนข้างที่จะเปราะบาง แล้วบางทีมันเกิดเหตุแบบแตกหักง่ายค่ะ
เออตรงๆเอาตรงๆเลย
หนูเป็นคนซุ่มซ่ามแล้วหนูว่าทำแตกไปสองตัว
แตกไปสองตัว
ใช่ค่ะ
แล้วเหลือสองตัว แล้วสองตัวนั้นได้ส่งอาจารย์หรือยัง
ใช่ค่ะ ส่งแล้วค่ะ
ส่งแล้วแล้ว
แตกวันที่ส่งเลยค่ะ คือจริงๆก็ตั้งไว้ปกติเลยค่ะ หนูไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่าที่หนูไม่ได้ขอท่านก่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่าง
ด้วยความที่เราเชื่อ
เชื่อด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งนิด
หลังจากนี้ ที่ใกล้ๆเลยก็ exhibition thesis ของทั้งรุ่นนะครับ
ชื่อ exhibition ว่า End and On ค่ะ ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีนำไปแสดงเป็น solo exhibition ของหนูนะคะที่ Canvas and Co ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูจะมีงานเยอะกว่านี้ค่ะ มีหลายชิ้นเลย แต่ว่าประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นผลงานศิลปะเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบด้านนี้นะครับสามารถเข้ามาศึกษาต่อได้ที่ คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบที่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ และใน EP ต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในเรื่องอะไรนั้น สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และพวกเราจะพาไปเปิดทุกข้อสงสัย ไขทุกความจริงกับ KMITL Expert